อยากขายดี ต้องทำสองสิ่งนี้นะคะ เพื่อนๆที่กำลังขายของกันอยู่ ยอดขายยังไม่ปังหรือน้องๆที่เพิ่งเข้ามาขายใหม่ๆ ลองมาฟังคลิปนี้ดูนะคะ ว่าทำยังไงถึงขายดีค่ะ ข้อที่1ค่ะ เราต้องเป็นผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์ที่เราขายนะคะ อย่างเช่น เราขายสินค้าลดน้ำหนัก เราก็ต้องเป็น <coughs> ผลลัพธ์ของสินค้าลดน้ำหนักนะคะ ต้องทำตัวเราให้ดูดี หุ่นดี หุ่นเฟิร์ม หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ มีผลลัพธ์ในทางที่ดีขึ้นให้คนเห็นการเปลี่ยนแปลงของเราที่สอดคล้องกับผลิตภัณฑ์ที่เราขายค่ะ แต่จงจำไว้เสมอว่า สินค้าที่แพงที่สุดก็คือตัวเรานะคะ เพราะนั้นอยากขายดีต้องเป็นผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์ให้ได้ค่ะ ข้อที่2ค่ะ <coughs> หากอยากมีลูกทีมหรือขยายสาขางานขายของเรานะคะ เราก็ต้องเป็นผลลัพธ์ของความสำเร็จค่ะ ถ้าเราเริ่มเข้ามาแรก ๆ เราอาจจะยังไม่มีผลลัพธ์ที่โดดเด่นพอ เห็นชัด เราก็ต้องนำเสนอผลลัพธ์ของรุ่นพี่ในแบรนด์ หรือเพื่อนๆของเรานะคะ ว่าเขาทำยังไงถึงประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายๆ แล้วก็นำเสนอว่าผลประโยชน์ที่แบรนด์จัดให้กับตัวแทนขายมีอะไรบ้าง เช่นภาพแอดการเทรนนิ่งทริปโปรโมชั่นหรือ สื่อการตลาดที่ทำให้เรามียอดขายปังๆค่ะ แต่ผลลัพธ์ที่สำคัญที่สุดก็คือทำให้คนเดินตามเราได้ง่ายก็คือผลลัพธ์ของตัวเราเองนะคะ อยากมีลูกทีม <coughs> ปังๆ ต้องเร่งสร้างผลลัพธ์ความสำเร็จของตัวเราเองนะคะ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ หากเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กันออกไปนะคะ ใครกดขอให้ขายดีค่ะ